ครับก็ กราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับวันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วเนาะกับ ช่องบ้านสะ พาเพลินเนาะ ถ้ามีเสียงลมเสียงอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อยู่ไร่นาเนาะก็ ลมค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาดูเตาเนาะหลังจากที่เรา จุดได้มาประมาณ3วันแล้วเนาะวันนี้ก็เข้าวันที่3แล้วจะมาดูว่าดูยังไงเนาะจะให้รู้ว่าเตาดับเนาะเตาเผาก็ขนาดนี้ก็ประมาณ3วันได้เนาะเผาได้3วันแล้วก็จะดับนี่ก็เริ่ม สังเกตจากควันก็เริ่มจะเอื่อยๆแล้วเริ่มจะน้อยลงเนาะ เราก็ต้องมาดูทุกวันเนาะ ว่าปล่องไหนที่มันเป็นไฟแดงๆเนาะถ้าเป็นไฟแดงๆนี่คือ เราก็จะอุดท่อเนาะท่อระบายไว้ ก็เหมือนเครื่องยนต์นะครับ มีไอดีไอเสียเนาะ ถ้าเราปิดไอดี ไอเสีย ก็เครื่องก็จะดับก็ ทฤษฎีเดียวกันเนาะ แต่ทีนี้ ปล่องเนี่ยมันหลายปล่องใช่ไหม เราก็จะค่อยๆปิดทีละปล่องเนาะปล่องไหนที่ มันดับเนี่ย จะสังเกตได้ว่า จะมีขี้เถ้าเนาะถ้าเรามาดูช้าจะมีขี้เถ้าจะเป็นขี้เถ้าหรือว่า ถ้าเรามาดู แล้วมันเป็นแดงๆมีถ่านก้อนแดงๆอยู่ข้างในเนี่ยแสดงว่า พร้อมที่จะปิดแล้ว เราจะปิดไปทีละปล่องเนาะ แล้วก็ปล่องไหนที่ยังมีควันมีอะไรอยู่ ก็ปล่อยก่อน น่าจะประมาณเย็นๆนะตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเช้าเนาะ5 โมงเช้า ก็ต้องใช้เวลาอีกถ้าเย็นก็ไม่รู้ว่าจะดับหมดไหมเนาะไม่งั้นก็ เราไม่อาจจะรู้ได้นะว่าจะดับตอนไหนเราต้องมาดูเรื่อยๆบางทีก็นู่นแหละ เที่ยงคืนตี 1 ตี 2อะไรก็ เราไม่ได้มาดูเรามาดูตอนเช้าเลยอย่างเงี้ยก็มีครับก็ มันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะว่า เราไม่รู้ว่า ถ่านไม้ในเตามันไหม้ได้สักแค่ไหน มันมีท่อนเล็กท่อนใหญ่ด้วยเนาะ ครับจากที่ไปดูมาก็ยังไม่มี ปล่องไหนเนาะที่ดับก็ เดี๋ยวเรามาดูใหม่เนาะตอนนี้ก็ มาตัดต้นมันเนาะ ก็เลย ถือโอกาส แวะมาดูด้วยเลย เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูใหม่เนาะประมาณ บ่ายๆเนาะบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสอง มาดูที่ว่าจะมี ปล่องไหนที่ดับบ้างเดี๋ยวจะ ปิดให้ดูเนาะว่ามันปิดยังไงมันก็ที่จริงมันก็ไม่ยากหรอกครับ เราปิดเสร็จแล้วก็เดี๋ยว จะอาบน้ำให้ด้วยเนาะ จะอาบน้ำให้ดูด้วย อาบน้ำเตาเนาะ เพื่อจะทำให้ เตาดับได้ไวขึ้น จะทำยังไงมีวิธียังไงก็ เราค่อยมาดูกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ครับ ก็มี ปล่องนี้เนาะปล่องนี้ดับแล้ว ก็ จะสังเกตว่าจะมีไฟสีแดงๆเนาะเป็นถ่านเนาะ ก็จะเอาดินใส่ไว้ อย่างนี้เนาะก่อน อุดรูก่อนเนาะ ครับเราก็ทำการ ปิดรูนี้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวก็ ประมาณ4 โมงเราจะมาดูใหม่เนาะ พวกนี้ก็ยังมีควันอยู่เนาะยังไหม้ไม่หมด ถ้าถามว่า ทำไมถึงไม่รอปิดพร้อมกันเนาะก็เพราะว่า ถ้ารอปิดพร้อมกันเนี่ยไอ้ รูที่แดงก่อนเนี่ยมันจะ ถ่านฝั่งนี้นะมันจะเป็นขี้เถ้าหมดเนาะมันจะไม่ค่อยสวย ก็เลยต้องมาปิด ค่อยๆปิดทีละรูเนาะรูไหนที่ ไหม้หมดก่อนก็ต้อง ปิดก่อน ครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้วเนาะก็ เดี๋ยวเรามา เดินดูเตา ก่อนกลับบ้านเนาะ เหลืออยู่3เนาะ3หลุมเนาะที่ยังไม่ดับ ควันก็เอื่อยแล้วนะ ไม่รู้จะดับตอนไหนยังไม่แน่ใจ เหลือ หลุมนี้ หลุมนี้ก็ยังไม่ได้ดับเนาะ ก็เดี๋ยว เราก็ จะมาดูอีกทีก็ประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ดับ เรากลับบ้านก่อน แล้วค่อยออกมาใหม่
ครับตอนนี้ก็ ประมาณ3 ทุ่มแล้วเนาะก็มาดู เตาเนาะ ก็ ยังมีควันอยู่เนาะเล็กน้อย ยังไม่ดับเนาะจุด ตรงนี้ก็ยังไม่ดับ สงสัยจะต้อง เป็นพรุ่งนี้เช้านะ ปล่องนี้ก็ยังมีควันอยู่เนาะ ก็น่าจะ ใกล้จะดับแล้วเนาะแต่ว่า เดี๋ยวผมก็ต้องไปอาบน้ำนอนละ พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยมาดู เดี๋ยวผมก็จะ อุดรูไว้เนาะอุดรูไว้แต่ว่าอุดไม่หมด ก็จะเหลือรูไว้ สักหน่อยหนึ่งเพื่อ ไม่ให้ เป็นขี้เถ้ามากจนเกินไปเนาะ ก็ จะอุดไว้ให้หมดทั้ง3รูเลยเนาะ นี่ก็ รูนี้ก็ เริ่มจะเบาแล้วเหมือนกัน เราจะอุดไว้ให้มันเหลือรูเล็กๆไว้ทั้ง3รูเลยก็ เพื่อจะให้มัน ไม่เป็นเถ้ามากจนเกินไปเนาะถ้าอุด ปิดตอนนี้เลยก็กลัวว่ามันจะไหม้ไม่ดีเนาะ ก็จะเหลือรูไว้ให้ระบายอากาศนิดนึง ครับผม ตอนกลางคืนก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงเนาะ โอเค ก็จะเหลือรูไว้ แค่นี้ก็พอเนาะนิดนึง เล็กๆก็แค่นี้ก็พอเนาะ ประมาณนี้เลยครับปิด ก็จะปิดไว้ประมาณนี้นะ ทั้ง3รูเลย โอเค
ก็สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เราจะมา ปิด รูที่เหลือเนาะ หลังจากที่เราปล่อยไว้1คืนนะมันก็จะ หมดควันแล้วเนาะก็ มืออังก็จะร้อนๆออกมาหน่อยเนาะ ถ้าหมดควันแล้วก็ จะแสดงว่าเตาของเรานะก็ได้ทำการเผาไหม้เสร็จสิ้นแล้วเนาะเราก็จะใช้ ดินเนาะดินปิด รูที่เหลือไว้ ปิดให้หมดเนาะ ครับก็หลังจากที่เรา ปิดรูไปแล้วก็เดี๋ยว ทิ้งไว้สักประมาณ เที่ยงๆเนาะเดี๋ยวผมจะมาอาบน้ำให้ดูเนาะเพราะว่าช่วงนี้ลมแรงมากเลยครับ พูดอะไรไม่ค่อยได้แล้วมัน อาจจะก่อเกิดความรำคาญเนาะ มันจะมีเสียงลมรบกวนนิดนึงเนาะก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะตอนเที่ยงๆบ่ายๆเนาะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวไปตัดต้นมันรอก่อน ครับแล้วก็จะขุดดินจาก ตรงนี้เนาะแถวแถวข้างๆเตานี่เนาะแล้วก็ ใส่ในถังเนาะ เอาสัก ครึ่งก็พอเนาะแล้วก็แช่น้ำไว้เนาะ แล้วเราก็จะมาอาบน้ำ ให้เตาเนาะ ครับหลังจากที่เรา แช่ดินแล้วเนาะ ดินก็จะนิ่มละลายแล้วเนาะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะ คนให้เข้ากันแล้วก็ จะเอาไปรดน้ำเนาะรดเตาเนาะ ก็จะได้ดินแบบว่า ผสมน้ำเนาะ ครับก็ ดินที่ผสมน้ำก็จะเป็น ดินที่มีโมเลกุลเล็กเนาะก็จะวิ่งไปกับน้ำเนาะเพื่อจะ เข้าไปอุดรูที่มันรั่ว ชั้นโมเลกุลที่ มันแตกระแหงเนาะก็ จะทำให้ เตาดับไวขึ้นเนาะ เป็นการควบแน่น อีกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นดินทรายตามถนนเนาะก็จะไม่ต้องแช่อย่างนี้เนาะก็จะ สามารถเอามาผสมน้ำรดได้เลยเนาะแต่ว่าทีนี้ แถวบ้านก็ เทลูกรังเนาะก็ไม่ค่อยมีตอนนี้ไม่ค่อยมีละ เมื่อก่อนนี้ข้างหลังเตานี่ก็มีเนาะเป็นถนนเนาะเดี๋ยวนี้ก็เทลูกรังก็ ไม่มีแล้วก็เลยเอาแบบนี้เนาะ ครับเราก็จะลดเตากันเนาะ เนี่ยครับตรง ที่แตกระแหงอย่างนี้เนาะ พอเราลดน้ำ จาก ผสมดินเข้าไปเนาะก็ จะทำให้พื้นผิวเนาะ ไม่มีรอยแตกเนาะ จะทำให้แบบว่า ไม่มีรอยรั่วเลยเนาะจะทำให้เตาดับไวขึ้นเนาะ ครับก็ จบกันไปแล้วเนาะกับคลิป อาบน้ำเตาถ่านเนาะก็ หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ ผมก็จะ อาบแบบนี้ประมาณ2วันเนาะอาบประมาณ3ครั้งเนาะวันละครั้ง ที่จริงแล้วนี่ถ้า ใครขยันขยันก็ อาบวันหนึ่ง 2-3 ครั้งก็ได้หรือว่า อาบหนาๆกว่านี้ก็ได้เนาะ จะทำให้เตาดับไวขึ้นเนาะ แล้วก็จะเปิดได้ไวขึ้นเนาะแต่ว่าผมก็ไม่ได้รีบอะไรเนาะ อาบอย่างนี้ทีเดียวก็ดับเหมือนกันเนาะแต่ว่า มันก็จะช้าก็เลย เอาให้ชัวร์ๆเนาะ วันละครั้ง3วัน ดูเพื่อ ความบันเทิงก็ได้เนาะเพื่อความรู้ก็ได้เนาะ ก็มาช่วยมา กดเข้ามาดูมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เข้าเดือนกุมภาแล้ว แล้วก็มีนาเมษาแล้วก็เป็นหน้าร้อนแล้วเนาะก็รักษาสุขภาพดีๆนะครับทุกคน ยังไงก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็ สวัสดีครับ